สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะพามาถอดเปลี่ยนซีลจานไฟ Honda Wave ร้อยนะครับ อันนี้เป็นรถ Wave ร้อยของผมเองนะครับ เป็นรถ เป็นรถ วิ่งอะไรนะครับ ถ้าใครเคยมาซ่อมรถกับผมก็น่าจะรู้น่าจะเห็นแหละว่าผมใช้เวฟร้อยรุ่นนี้อยู่ ทนสุดๆครับ ตอนนี้ก็ เคยโอเวอร์ฮอนไปรอบนึงนะครับ หมดไปประมาณ เยอะอยู่นะครับ ก็ซื้อมือสองเข้ามาซื้อมา แปดพัน ซ่อมหมดไปเยอะอยู่นะครับ ก็เก็บรายละเอียด นะครับ ใช้วิ่งอะไรอยู่ประมาณหกสิบบาท อาทิตย์หนึ่งไม่หมดนะครับ น้ำมัน ผมก็เคลียร์งานเสร็จหมดแล้วนะครับ ในบ้านก็ไม่มีแล้ว อันนี้ก็เป็นรถส่วนตัวของผม นะครับเนี่ยก็เหลืออยู่เวฟร้อยนะครับ อันนู้นก็เป็นรถพี่เบิ้มนะครับ ก็ยังรออะไรอยู่นะครับ สั่งอะไรอยู่แล้วก็รอ เวลานะครับ ก็เดี๋ยวค่อยมาทำหลังสงกรานต์นะครับ เดี๋ยวจะพาดูว่ามันมีรั่วๆซึมๆเนี่ยอยู่ตรงไหน ก็ยังไม่รับงานครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะได้กลับบ้านสงกรานต์แล้ว เดี๋ยวผมจะปลด นี่ออกไปให้ดู นี่ เห็นไหม เดี๋ยวลองเปิดแฟลชดู นี่ เห็นไหมรั่วๆซึมๆเนี่ย นี่แหละนะครับ อย่าปล่อยไว้นานนะครับ ถ้ารั่วถ้าซึมก็เป็นไปได้ก็ให้ถอดเปลี่ยนซะนะครับ อันนี้ก็เป็นรถส่วนตัวเอง นะครับ ก็นานๆจะมีเวลามาดูแลครับ แต่ก็ไม่เคยปล่อยให้น้ำมันเครื่องขาดดูแลอยู่ สม่ำเสมอนะครับ รถเรา ใช้ทำมาหากินนะครับ ขั้นตอนในการเปลี่ยนซีลจานไฟนะครับ เราต้องถอดอะไรบ้างนะครับ ลำดับแรกเราก็ ต้องถอดน็อต ล็อกสเตย์พักเท้าออกก่อนนะครับ นี่เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ ถ้ามีตัว T ก็ใช้ตัว T ถ้าไม่มีตัว T ก็เป็นบล็อกเบอร์สิบสองกับลูกบล็อกเบอร์สิบสี่นะครับ หลังจากนั้นเราก็ ถอดไอ้นี่ออก เวฟร้อย เอส ยู บล็อกนะครับ กับเวฟร้อย รุ่นเนี้ย เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันนะครับ อะไหล่ใช้ร่วมกัน แตกต่างกันที่รหัส เค ที แอล กับรหัส เค เอฟ เอ็ม นะครับ เวฟร้อยเนี่ยมันมีอยู่หลายรุ่นนะครับ นี่ เราก็ต้องถอดฝาครอบสเตอร์หน้าออกก่อนนะครับ เนี่ยระวังลูกยางตัวเนี้ยหักนะครับ มันจะมี เดี๋ยวจะเอาให้ดูสำหรับรถเดิมๆนะ เนี่ยมันจะมีตะขอ ตะขอพลาสติกอยู่ตรงเนี้ยนะครับ เพื่อที่จะใส่ตัวเนี้ย เสียบลูกยางตัวเนี้ยเข้าไปในตัวล็อก ที่มันอยู่ตรงปลายเล็บผมเนี่ยนะครับ ระวังมันหักนะครับ สำหรับมือใหม่ นะครับ ลำดับต่อไปก็จะถอดน็อตล็อก คันเกียร์ออกครับน็อตคันเกียร์ อันนี้ผมก็จะเช็ควาล์วไอดีเสียใหม่เลยนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนซีลจานไฟด้วยนะครับ มันทำเยอะไม่ได้นะครับ ถ้าเกิดว่า มีลูกค้ามาซ่อมรถเนี่ยต้องใช้รถวิ่งอะไรนะครับ รถวิ่งอะไรมีคันเดียว แต่คันสองจังหวะยังไม่ได้ติดเครื่องเลย อ่าเป็นน็อตเบอร์สิบนะครับ น็อตล็อกคันเกียร์เรียบร้อยเป็นรถเดิมจากโรงงานเนี่ย จะร้อยน็อตหัวน็อตจะอยู่ฝั่งทางนี้นะครับ ถ้าเป็นเวฟร้อยสิบไอหัวน็อตจะอยู่ฝั่งอีกด้านหนึ่ง นะครับ แล้วก็กระกระท้อออกมาเลย นี่เขาเรียกว่ามันจะมี ก้านสั้นกับก้านยาวนะ บางคนก็เอาของเวฟร้อยยี่สิบห้ามาใส่นะครับ มันไม่ได้นะครับ มันว่า เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันแตกต่างกันนะครับ สั้นยาว ก้านสั้นกับก้านยาวนะครับ แล้วก็ ลำดับต่อไปแล้วก็ถอดน็อตสามตัวนี้ออกนะครับ อย่าคลายตัวนี้ก่อนนะ ให้คลายตัวนี้กับตัวนี้ก่อน นี่ให้มันคลายแค่ไม่ให้มันบีบก่อนนะครับ นี่แล้วเราก็มาคลายตัวนี้ คือเสร็จแล้ว ดูผมก็ กังวลว่า ข้างในมันจะขึ้นสนิม กลัวอยู่นะครับ เพราะว่าผมขี่ลุยน้ำ เค็มอยู่ประจำ แต่ก็ล้างอยู่ครับ เนี่ยมันเอาไม่ออกเลยยางพักเท้า อ่ะ หลังจากนั้นเราก็ออกมาได้ เนี่ยมันจะติดยางพักเท้าเนี่ย รุ่นนี้ถ้าล้มนะครับ ใช้เหล็กแป๊บใช้อะไรดัดได้นะ แต่ถ้าเป็นเวฟร้อยสิบไอนะครับอย่าได้ดัดเป็นเด็ดขาดนะครับ เวฟร้อยสิบไอเนี่ยมีโอกาสแทงแตกได้ครับ ลองเคาะถ้าเคาะเนี่ยเป็นเรื่องเลยครับ สภาพภายในก็ยังไม่ถือว่า เป็นสนิมเยอะนะครับรถคันนี้ผมซื้อมือสองเข้ามาใช้ได้เกือบ เจ็ดสิบปีแล้วครับ ซื้อมามือสองตั้งแต่ปีห้า ห้าสิบกว่าๆทุกวันนี้ก็หกสิบกว่าแล้ว เอาไปไว้บ้านนอก สามสี่ปีแล้วก็เอากลับมากรุงเทพ ทีนี้เราก็ เนี่ย ใช้บล็อกลมยิงออกนะครับ ถ้าเป็นบล็อกธรรมดาก็เอาออกได้นะแต่ต้องใช้กำลังหน่อย แล้วก็ยิงออก เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะครับ นี้เราก็จะเอา ซอเน็กมาพ่นใส่ก่อน น็อตรุ่นเนี้ย ถ้าเป็นไปได้อย่าไปไขแรงมากนะครับ เวลาไขเข้าอ่ะ มันมีโอกาสได้นี่ได้นะครับเวลาเราดูดจานไฟออกอ่ะ ไอตัวเกลียวน็อตตัวผู้ มันมีโอกาสบี้ได้นะครับผม หลายคนก็ตะบี้ตะบันล็อกเอาสไตล์ให้ แน่นเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้นะ เนี่ยผมก็ยังกังวลอยู่กลัวมันจะออกยาก เพราะผมไขไว้หลายปีแล้ว อ่ะอันนี้ก็ออกง่ายแล้วครับไม่ถือว่ายากมากแต่ก็ต้องใช้กำลังอยู่ เนี่ยผมกลัวหัวน็อตตัวนี้มันบี้นะครับ เวลาเราล็อกแน่นเกินไปนะครับก่อนที่เราจะใส่ก็เนี่ยเห็นไหม มันอ่อนนะครับ เนี่ย แค่เคาะหน่อยเดียวมันก็เริ่มแน่นเลยเนี่ย เกลียวก็ไขไม่อยากจะเข้าแล้วครับ กลัวมากครับกลัวมันเสียของ นะครับเตือนไว้เลยใครที่ชอบเอาบล็อกลมยิงแน่นเกินนะครับสำหรับน็อตล็อกจานไฟเนี่ย เรายิงเราก็ต้องกะน้ำหนักมือเราให้ได้นะครับ เสียเลยนะครับ นี่เราจะเทสเกลียวก่อน เมื่อกี้เราไขออกอย่างนิ่มๆนะครับ พอเราเคาะกระแทกหน่อยเดียวเนี่ย เกลียวมันหนืดเลยครับ เจตนาคือเราจะถอดฝาตัวนี้ออกนะครับ เราจะเปลี่ยนซีลนะครับ มันต้องแยกให้ออกนะครับว่า มันมันถ้าซีลตัวนี้มันรั่วเนี่ย มันจะเยิ้มไปใส่ซีลเกียร์นะครับ อย่าไปสับสนนะ หลายคนไปเปลี่ยนซีลเกียร์แล้วทำไมมันไม่หายนะครับ สาเหตุที่แท้จริงคือซีลจานไฟรั่วนะครับผม นี่ผมจะทำให้ดูเฉพาะ เปลี่ยนซีลจานไฟนะครับ ขั้นตอนต่อไปผมก็จะเช็ควาล์วนะครับ มันเป็นรถวิ่งอะไรนะครับ นานๆจะได้ service นะครับ เนี่ยทีนี้ก็จะเอาน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ เดี๋ยวเราเอาน้ำมันมาล้างออกก่อน รถคันนี้ใช้น้ำมันเครื่องสังเคราะห์นะครับ สังเคราะห์บ้าง กึ่งสังเคราะห์บ้างนะครับ ทีก็ใช้น้ำมันเครื่องเคียว สังเคราะห์ร้อย บางทีก็ใช้ของ ส่วนมากจะเป็นเคียวครับ กึ่งสังเคราะห์รถคันนี้แล้วก็ คลัตช์ยังไม่ได้เปลี่ยนเลยรถคันนี้ คลัตช์ยังเป็นคลัตช์เดิมโรงงานอยู่ จะแสนโลแล้ว เดี๋ยวจะเปลี่ยน เที่ยวนี้นะครับ นี่เห็นไหม ซื้อมาแล้วเตรียมไว้แล้วนะครับ เตรียมที่จะซ่อมบำรุงแล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าผม ทำงานลูกค้าเสร็จหมดแล้วครับ เนี่ยผมใช้น้ำมันเครื่องยี่ห้อเนี่ย นะครับเนี่ย มันจะมีออโต้กับเกียร์นะครับ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับเป็นกึ่งสังเคราะห์นะครับ ทีนี้เราก็จะใช้ชุดหัวต่อโคเก้นเนี่ยไขออกนะครับ ซื้อมา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทครับ นี่นะ ยี่ห้อนี้นะหัวต่อผม มีมาให้สี่หัว นะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ถ้าไม่มีหัวต่อก็ เนี่ยใช้แบบเนี้ย นะครับ อันนี้ก็เป็นของยี่ห้อโคเก้นนะ แล้วก็ สวมมันเข้าไปแล้วก็เคาะ เคาะอย่างนี้นะครับ แล้วก็ใช้ตัวทีไขออก ไม่ออกนะครับ ไม่ออก สมัยก่อนผมก็ ยังเป็นเด็กฝึกงานอยู่ก็ตะบี้ตะบันไขเหมือนกันนะน็อตตัวเนี้ย
ลงว่างว่า
ต้องถามว่ารีบไหมครับถ้ารีบผมไม่ได้ทำครับ ขออย่างเดียวอย่าเร่งอย่ารีบครับ
ไม่รีบ หมายถึงว่าเปลี่ยนดวงไฟนี่เองไฟหน้าหลังนี่เอง
เปลี่ยนหลอดหรือเปลี่ยนอะไรครับ
เปลี่ยนหลอด มีไหมหลอดมีไหมไม่มีเดี๋ยวพี่ไปซื้อมาให้
ซื้อมาเลยครับ
บอกเขาเขารู้นะ
ครับผม เปลี่ยนสองหลอดเลยนะครับ
รู้รู้อ่ะ
เปลี่ยนสองหลอดเลยนะไฟหน้า
เอาสองหลอดเลยอ่ะเห็นมันมีขาดหลอดเดียวไม่เป็นไรสองหลอด
หัวหลอดละยี่สิบห้าสามสิบบาทเอง
เออเป็นสองหลอดเลยแล้วไอ้ไอ้ไอ้ไฟหลังเนี่ย
แล้วก็หลอดไฟท้าย ก็หลอดไฟท้ายครับ
ไฟท้ายหลอดนึงอ่ะ
ครับ
ไฟหน้าสองหลอดนะ
ครับ
โอเค
ค่อยๆต่อครับ เชี่ยวมากบางทีผมก็ ให้ไปซื้อมาเองครับ เขาจะได้รู้ว่าอะไรเป็นอะไร บางอย่าง ออกมาแล้ว ไอเสาตัวเนี้ยนะครับเห็นไหมเห็นมันมีเสาไหมครับ เนี่ย ไอเสาตัวเนี้ยเอาไว้ดู mark นะครับ เสาตัวนี้เอาไว้ดู mark ล้อแม่เหล็กผมขึ้นสนิมแล้วผมต้องเอาจระบีทาแล้วครับ เนี่ย เวลาเราจะตั้ง mark เครื่องยนต์นะครับ เนี่ย เส้นสองเส้นเนี่ย ตรงกับเสานี้นะครับให้เราตั้ง mark เครื่องยนต์ได้เลยนะครับ แล้วก็ เขาไม่ได้มีเอาไว้ให้เราเอาคีมล็อกจับ แล้วก็ งัดเอาฝาออกอย่างเดียวครับผม เอาไว้เป็น mark ดูเอาไว้ตั้ง mark เครื่องนะครับ อ่ะแล้วก็งัดออก เดี๋ยวผมถอดชุดสีก่อน อ่ะ จริงๆถ้ามันงัดตัวนี้ออกง่ายเราก็ไม่ต้องถอดชุดสีนะครับแต่อันนี้เดี๋ยวผมจะเช็ควาล์วของผมอยู่แล้วเดี๋ยวก็ต้องถอดเลย ครับ ใช้เหล็กงัดยางงัดออก นี่ครับแต่มันก็ยังนิ่มอยู่นะ นะครับเดี๋ยวผมก็จำเป็นต้องจับเปลี่ยนทิ้งครับเพราะมันหลายปีแล้ว เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องผมก็แย่แล้วครับ เฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องก็แย่แล้ว เดี๋ยวต้องเปลี่ยนเลยดีกว่าครับ ถ้าจะถอดเปลี่ยนเฟืองปั๊มน้ำมันเครื่องนะครับรุ่นนี้ มันต้องไปผ่าฝั่งคลัตช์นะ ถ้าเราจะสกัดออกเนี่ยมันจะเอาออกลำบากนิดนึงนะครับ ถ้าเราสกัดหัวน็อตออกจะเอาออกยากมากนะครับ ต้องถอดคลัตช์ด้วย เนี่ยพวกซีลพวกโอลิงมันก็ยังนิ่มอยู่ เดี๋ยวผมเปลี่ยนทิ้งหมดครับ แล้วก็จะดูเรื่อง ซีลเกียร์ด้วย ถ้ารื้อแล้วมันยาวนะครับ อันไหนที่เราพบว่ามันไม่ดีหรือว่ามัน เริ่มจะส่อแววว่ามันจะมีปัญหาตามมาภายหลังเนี่ย เราก็ต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือในความหมายของรถส่วนตัวนะ แต่ถ้าเป็นรถลูกค้าก็ต้องคุยกับลูกค้าก่อนนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะถอดคลัตช์เลย แล้วก็ถอด อาจจะทำให้มันเสร็จภายในวันนี้แหละนะครับ เดี๋ยวไปยืมรถพี่สาวข้างบ้านเอานะครับ ก็สนิทไว้ใจกัน นะครับ เดี๋ยวไปยืมรถเขาวิ่งอะไร วิ่งไปซื้อเฟืองตัวนี้อย่างเดียว แล้วก็เอาคลัตช์ออโต้ไปย้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะ ถอดชุดคลัตช์ก่อน เดี๋ยวค่อยมาเจอกันครับ